เป็นรูตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมคือผมทำไม่ได้สังเกตว่าไม่คิดว่าตัวชิปมันจะระเบิดหรือแตกนะครับมันก็คือมันแตกมาอยู่ตั้งแต่ตอนต้นแล้วล่ะ เราเลยใส่เฟสไปเนี่ยมันก็เลยทำการให้ตัวเฟสที่เราใส่ไปเนี่ยมันไหม้หรือช็อตอีกก็คือ ตัวนี้มันแตกมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วล่ะผมไปย้อนดูคลิปมาแล้วนะครับเราคือคาใจครับว่ามันมาแตกตอนที่เราใส่เฟสหรือเปล่านะครับหรือว่ามันแตกมาก่อนแล้ว คือพอเราไปย้อนดูนะครับก็คือตัวชิปตัวนี้มันเป็นรอยแบบนี้ตั้งแต่ต้นแล้วก็คือมันระเบิดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ สวัสดีครับร้านใหม่คอมเหมือนเดิมนะครับเราจะมาซ่อมการ์ดจอโชว์เหมือนเดิมเลยนะครับด้นสดอีกเหมือนเดิมมั่วอีกเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นการ์ดจอของ GTX 1060 นะครับส่วนกี่จิกก็6จิกนะครับผมอาการของมันนี่คือเวลาเราเสียบไปในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยคือคอมเราตัดนะครับ คือทำให้คอมพิวเตอร์เราเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้เราจะมาซ่อมนะครับผมว่ามันจะเสียบอาการที่เราเคยลงไปใน YouTube เราหรือเปล่านะครับที่ผมเคยลง channel ไปอาการตัวนี้แบบนี้เลยรุ่นเดียวกันเลย1060ครับมาดูกันซิว่ามันจะช็อตที่เดียวกันไหม อ้าว น็อตหวานตามกันอีกสุดยอด แสดงว่าแกนพลาสติกมันแตกไปแล้วนะครับเนี่ย เราจะมาลองซ่อมแบบ ลูกค้าบางท่านเขาก็ request มานะครับว่าซ่อมแล้วพี่ช่วยอัพลง YouTube ให้หน่อยได้ไหมครับก็ได้นะครับผม อันนี้เห็นนะครับแกนมันแตกมาแล้ว นี่ครับมัน กรอบพลาสติกมันร้าวไปหมดแล้วครับมันก็เลยหลุดง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาทำการแก้ไขหรือว่า ปล่อยผ่านดีละ โอ้ยแข็งอะ เสียขอครีมหน่อยดิ ครีมธรรมดานี่แหละ เออใช่ โอ้ยขันได้มัน เหมือนผมจะใช้อยู่นะแต่ผมไม่รู้จำไม่ได้ไว้ไหน โอเค ตัวนั้นถ้าเสร็จก็ลองใส่ซิงค์ทำความสะอาดให้ด้วย การ์ดจอที่พิเศษรีชิปอ่ะ อ้าวอย่าบอกนะโอ้โหตายตัวนี้ก็น็อตหวาน มันขันแน่นเกินไปครับมันเลยหวานตามกัน มันอยู่นี่หมดแล้วนะครับเนี่ยตายแล้วเห็นไหมครับ นี่ติดปัญหาตั้งแต่น็อตแล้วเนี่ยสุดยอด ส่วนลูกค้าที่ส่งมาแล้วกำลังตามงานอยู่กำลังเร่งให้นะครับผม โอ้ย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  โอเค จะอัดอะไรแน่นขนาดนั้น นี่คือว่าอัดแน่นมากเลยนะครับเนี่ย อัดแน่นเกิน นี่เรายังไม่ทันได้ซ่อมแล้วก็มีปัญหาแต่รูน็อตแล้วนะครับเนี่ย
วันนี้ถอด16จาก19ออกไหม
ใช่ถอดเลย ขนาดครีมจับยังเอาไม่อยู่อะ สุดยอดนะครับ ความจริงซิงค์เราไม่ต้องอัดแน่นอะไรขนาดนี้ก็ได้นะครับโอ้โหนี่อัดจนน็อตแกนหลุดเลยครับเนี่ยสุดยอด โอเคทำให้แน่นจะได้ไม่หลวม ความจริงขันแค่ตึงๆมือก็พอนะไม่จำเป็นต้องขันอะไรแน่นขนาดนั้นนะ มันเอาออกลำบาก ชุดนี้เลยนะครับผมว่ามันช็อตเหมือนกับบอร์ดที่แล้วไหมบอร์ดที่แล้วเราช็อตตรงไหนไปจำไม่ได้เลย ขี้เกียจไปย้อนดูได้นะครับ เราก็ด้นสดดีกว่า อ้าวเฮ้ยกล้อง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  step เดิมเลยเรามาวัดกันนะครับว่าช็อตจริงป่ะ ช็อตจริงไหมช็อตจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่ช็อตนะครับ นี่ช็อต เห็นไหมครับช็อต ช็อต เห็นไหมครับมันก็เลยตัด ช็อต ช็อต ตัวนี้เราทำเลยดีไหมครับเนี่ยลูกค้าเอาการ์ดจอมาทิ้งไว้ถ้าทำแต่เรายังไม่ได้ confirm เรื่องราคาเลยอะ ยังไม่ได้แจ้งราคาเลยว่าซ่อมกี่บาทเนี่ยว่าจะคิดสักประมาณ 15,000 15,000 คิดไปเกินพันหรอกครับประมาณนั้นแหละ แม่ 15,000 ก็ ทำสัก10 ตัวก็รวยตายเลย 15,000 โอ้โหยิ่งกว่าถูกหวยอีก เห็นไหมครับ อันนี้ทำไม่แพงนะครับเต็มที่ก็ไม่เกิน 1,000 บาทหรอกครับ โอเคเห็นไหมครับช็อต เราจะมาหาตัวที่มันเสียกันนะครับเราก็ทำการสุ่มวัดเหมือนเดิม สุ่มวัดอย่างมีตรรกะ ไม่ช็อตนะครับ ช็อต ช็อต ช็อตโอเคน่าจะเป็นงานง่ายๆไม่น่ายากนะครับ งานง่ายๆ เราจะมาตัวไหนดีล่ะ ครั้งก่อนเรามั่วตัวไหนไป ไปย้อนดูคลิปตัวเองดีไหมเนี่ย โอเคคลิก ถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะเป็นตัวนี้ ความจริง เสร็จยัง โอเคเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มยกเลย เรามีช้อยอยู่3ตัวเลือกนะครับกขงกอไก่ขอไข่คอควายงอไม่เกี่ยวงอไม่ช็อตนะครับผม กอไก่ขอไข่คอควายกอไก่ขอไข่คอควาย คอขวดคอระฆังงองูจอจานจอชิงจอช้าง ตลกละ โอเคมีกอขอคอ เราขอเลือกขอไข่ โอเคมีแค่กอไข่ขอไข่คอควาย ถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก ปาบ โอ้โหสุดยอดเลย งามไส้ ยกผิดตัว เจ็บรับ ยกผิดตัว
เด็กนี้ติดโควิดแล้วนะ
นะ
เด็กนี้ติดโควิดแล้ว
ไหนเสกดูนะ
เด็กนี้ ใครวะพี่
ใครติดอ่ะ
พนักงานแพ็คของเขา
ฮะ
ผู้ชายเหรอ หัวล้านเหรอ
วัยรุ่นหน่อยอะ
งามไส้เลยนะ
ใครวะไอ้หน้าไอ้แว่น
ได้คนนะ
โอเค
น้าคนผมที่หัวยาวๆหน่อยนะ
เสร็จ
อ้าววันนี้มันยังเห็นอยู่เลย
ปิดแล้วดีปิดแล้ว
เหรอ
ตอนนี้ปิดร้านไปแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวรอตอนนั้นให้เสร็จก่อน แล้วค่อยใส่
เดี๋ยวพี่โอนคุยก่อน
เป็นบินให้ผม
อ๋อเซ็นบิน
ติดโควิดไปแล้วใครอะ
ไอ้มันจะมีคนผมยาวๆคนหนึ่งอะคู่ไก่แว่นอะ
เหรอ โอเคเรามาทำงานเราต่อนะครับเมื่อกี้เรานอกเรื่องไปไม่เกี่ยวกับเรานะครับ อันนั้นเป็นร้านอื่นรู้สึกจะมีคนติดโควิดนะครับ แย่จังเลยมาใกล้ตัวเราแล้ว โอเค ตัวนี้ก็ <laughs> โอ้ มันสุดยอดเลย
ตายแล้ว
มีแค่กอไข่ขอควายกอไก่ขอไข่ขอควาย แม่ มันยังเลือกผิด สุดยอดจริงๆไม่ข้างในที่มันเลือกถูกไหมเนี่ย โอเค โอเค ลุ้นกันลุ้นกันนะครับ โอ้โห สุดคุย พูดจริงวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดอ่ะมีกอไก่ขอไข่คอควาย
นี่โดน
เลือกผิด
ตัวสุดท้าย
ถูกตัวสุดท้ายอ่ะนี่ถ้ามีการชิงรางวัลคงไม่ต้องเอาอะไรกันละโอ้โหสุดตีน โอ้ยพูดไม่สุภาพ <laughs> เดี๋ยวอยากบอกเลยแรนดอมโคตรแม่นเลย ตัวที่เราไม่ช็อตเราก็ใส่คืนไปนะครับ โอ้โอ้โทรศัพท์มา โอเคเดี๋ยวเราขอพักคลิปก่อนนะค่อยถ่ายต่อแล้วกันนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยพอดีติดลูกค้าหน้าร้านนะครับเรามาใส่กันต่อเลยตัวไหนช็อตเนี่ยปลาทองนะ โอเคไม่เป็นไรเราก็มาวัดเอาว่าตัวไหนช็อตก็จบ อันนี้มันเหมือนการ์ดจอ GTX ที่เราเคยทำอัพลงไปในคลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ก็อัพไปอีก แต่ตัวนั้นเสียตัวไหนไม่รู้นะครับจำไม่ได้ แต่เสียคล้ายๆกันเลยนะครับ อ๋อตัวนั้นไงที่ใบพัดแตกไงที่ขับเป็นเรือหางยาวเลย โอเคเรียบร้อย มุกเดิมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการหาเฟลต เหมือนเดิมเลย เรานี่ก็หลอยเฟลตไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวพักคลิปหาอะไรก่อน <laughs> โอเคเราได้บอร์ดอะไรแล้วครับเราจะทำการยกเสร็จตัวบวกนะครับ โอเคเรียบร้อยเราจะทำการใส่กันเลย อันนี้เป็นเหมือนโอ้โหพอเราทำได้บอร์ดหนึ่งนะครับบอร์ดอื่นเราก็เลยทำได้นะครับ เพื่อนๆถ้าคืออยากทำได้เองไม่อยากเสียตังค์ให้ทางร้านก็ดูคลิปนี้เลยก็ได้เนาะ เพราะว่ามันก็มีเปลี่ยนอยู่แค่กขอคงงกขกไก่กไข่กควาย โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการวัดเฟสกัน โอเค แป๊บแป๊บแป๊บช็อตไม่ช็อต งานไงครับไม่ช็อตแล้วการ์ดจอตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้ยงานง่ายขนาดนี้ก็มีอีกแล้วเราต้องคิดค่าใช้จ่ายตัวนี้สักประมาณ สัก 15,000 โอ้10 ตัวเดือนละแสนกว่า โคตรรวย ไม่ต้องทำมาหาแดกกันละ แต่ลูกค้าก็มาครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลย แพงเกิน อันนี้เราบอกราคาซ่อมได้เลยครับตัวนี้เราซ่อม 1,000 บาทนะครับ
มีน็อตป่ะ
เออใช่แล้ว เสกเอากาวให้หน่อย กาว2 ตัน โอเคตัวนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปทำการ test ก่อนละกันนะว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าแต่ก่อนทำการ test ไปทำการ test ก่อนดีกว่าเดี๋ยว กาวที่มันแตกเนี่ยเดี๋ยวเราไปอัดหลังไมค์เลยแล้วเราค่อยมาบาโอ้โหนี่มันร้าวหมดเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ก็ร้าวเนี่ยโอ้โหเห็นไหมครับพลาสติกแตก นี่ก็พลาสติกแตกเห็นไหม โอ้นี่ต้องหลังไมค์อ้าว มีรอยมาอยู่แล้วนี่เห็นไหม มีรอยทำมาอยู่แล้วแสดงว่ามีแตกมาอยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปทำการ test การ์ดจอก่อนนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเอาไป test พร้อมๆกันเลยดีกว่านะว่าใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาทำการ test ไปพร้อมๆกันเลยครับแล้วเราค่อยไปทำถ้ามันติดเราค่อยไปหลังไมค์แล้วประกอบแล้วมา test หนักอีกทีนึง อันนี้เราต้องทำคลิปไว้เป็นหลักฐานนะว่าเราทำอะไรไป ความจริงคลิปนี้เราก็เคยทำไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะครับว่าไอ้คลิปที่เราเคยทำไปแล้วเนี่ยเราสมควรทำต่อหรือเปล่าหรือว่าเราข้ามไปเลยไปทำอันอื่นต่อ หรือว่าทำไปเป็น ไว้ให้เพื่อนๆดู ก็ไม่รู้เนาะโอเคตอนแรกของเดิมมันเลยมันจะอ่อนแล้วตัด อ่อนปุ๊บ คอมเราตัดปั๊บเลยนะครับ นี่เรามาดูพร้อมๆกันมันตัดหรือเปล่าถ้าไม่ตัดก็คือใช้งานได้เลย เอางามไส้อ๋อ ปิดสวิตช์ไว้ <laughs> โอเค เอาชะตากรรมเดิม ไม่ติด <laughs> อะไรกันเนี่ยยังไม่หายช็อตเหรอ ยังไม่หายช็อตเหรอเอาไหมเอาไหม เอาไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขต่อโอเค เราไปทำการแก้ไขต่อดีกว่ามันเสียอะไรเนี่ย แย่จังเลยไม่ติด โอเคเราจะทำการแก้ไขต่อนะครับว่าไปวัดใหม่ว่ามันมีช็อตอะไรตัวอื่นไหมทำไมมันอ่อนไม่ได้นะครับโอเค พักคลิปไปก่อน โอเคเรารู้สาเหตุของอะไหล่ที่มันไหม้ไปหนึ่งตัวนะครับคือตอนนี้หายไหม้แล้วทำการเช็คเรียบร้อยนะครับ แต่เราจะมาให้ เพื่อนๆชาว FC เราดูนะครับว่า ทำไมเปลี่ยนเฟดไปแล้วมันถึงช็อตเลยนะครับผมนี่คือตัวสาเหตุใหญ่ตอนนี้คืออาการหายช็อตแล้วนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยคือหายช็อตแล้วถ้าไปดูย้อนคลิปแรกๆเห็นไหมครับหายช็อตแล้ว เห็นไหมครับไม่ช็อตแล้วนะครับผมตัวแรกที่เราวัดช็อตอยู่นี่ ประเด็นหลักเลยเราต้องไปย้อนดูคลิปนะครับต้นๆคือ ตัวหัวชิปมันแตกเป็นรูเองนะครับมันถึงเวลาผมไป test แล้วมันไหม้นะครับคือเปิดไม่ติดเลย ก็คือเราเปลี่ยนไปปุ๊บเฟดเราไหม้เหมือนเดิมเลยครับเพราะสาเหตุใหญ่ๆเลยเนี่ยที่มันเสียคือ มันเกิดจากชิปมันระเบิดนะครับเห็นนะครับระเบิดเป็นรูเลย เนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแปะไว้ให้ดูนะครับว่า ให้เต็มๆเลยว่ามันระเบิดแบบไหนมันเป็นรูแบบไหน เห็นไหมครับมันเป็นรูเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นหลุมเลย นั่นคือชิปมันระเบิด คลิปนี้ยังไงก็ต้องลงนะครับอันนี้คือชิปแตกชิประเบิดชิปช็อตค่อนข้างรุนแรงครับ ช็อตขนาดเฟสตัวนี้มันพังไปที่เราเปลี่ยนไปแล้ว อย่างการ์ดจอตัวก่อนนะครับถ้าไปย้อนดูคลิป GTX 1060 ที่เปิดไม่ติดที่ผมได้อัพลงไปนะครับตัวนั้นเปลี่ยนเฟสไปก็เป็นงานง่ายๆเนาะจบเลยแต่ของลูกค้าเจ้านี้ไม่ง่ายครับเห็นไหมครับ ตัวชิปมันไหม้นะครับเห็นไหมครับมันถึงทำให้อากี้ผมเปลี่ยนเฟสไปแล้วไป test เนี่ยมันถึงกับช็อตเลย อันนี้คือสาเหตุหลักมันเลยเนี่ยครับเห็นไหมครับชิปมันเสีย ถ้าอยากจะทำงานตัวนี้ได้เราต้องยกชิปมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ชิปเสีย โอ้น่าเสียดายนะครับตัวนี้เราต้องซื้อชิปมาเปลี่ยนนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับผม น่าเสียดายมากเลยอ่ะมันพังมันไม่ได้มันซ่อมไม่ได้นะครับชิปมันไหม้เป็นรูเลยอ่ะ เสียดายมากเลยอ่ะอยากซ่อมได้อ่ะอดเลยการ์ดจอตัวนี้เราเลยไม่ได้ตังค์เลยอ่ะเสียดายเสียดาย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับชิปมันช็อตเป็นแบบไหนอ่ะภาพเบลออีกแล้ว รีบๆปรับโฟกัสเข้าโอเคปรับโฟกัสเรียบร้อยเห็นไหมครับเป็นหลุมเลยคลิปนี้ก็คงจะมาได้แค่นี้นะครับไม่ถึงขั้นตอน test นะครับคือเปลี่ยนแล้วไม่จบนะครับต้องหาชิปมาเปลี่ยนหรือซื้อชิปมาเปลี่ยนแล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือลูกค้านะครับเอาไว้เจอกับงานซ่อมในคลิปต่อไปที่เราคิดว่า มันมีประโยชน์เราก็อยากจะถามคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อนๆ FC เรา ถ้าเกิดว่าเราจะทำงานไปอัพลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะดูมีสาระดูมีประโยชน์ไหมครับหรือว่าดูไม่น่าสมควรทำเพราะว่าเราทำซ้ำรุ่นไปแล้ว หรือว่าเราไม่สมควรทำต่อหรือว่าน่าทำต่อนะครับ ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่เสียเนี่ยเราต้องลงต่อไหมอย่างตัวนี้เห็นไหมครับ เราทำไปครั้งก่อนมันก็ไม่ได้เสียที่เดิมมันก็มาเสียที่นี่แทน ขอความคิดเห็นเพื่อนๆหน่อยนะครับผมว่าเราสมควรที่จะถ่ายต่อรุ่นเดิมๆไหมเวลาเราอะไรที่เราอัพไปแล้วลงต่อดีไหมเผื่อว่าการ์ดจอของเพื่อนๆเราหรือว่าชาว FC หรือพี่ๆเนี่ยที่อยากจะทำเองเนี่ยจะได้รู้ดูไปเป็นเขาเรียกอะไรนะวิทยาทานเนาะ <laughs> ใช้ศัพท์ถูกเปล่าเนี่ยช่างมัน ตามนั้นเลยเนาะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับคลิปนี้ก็คงจะมาได้แค่นี้และไปต่อไม่ไหวจริงๆคลิปดันแตก โอเคไว้เจอกับงานซ่อมในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ